สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะก็จะมามาร์กหน้านะคะ นี่นะคะเป็นมาร์กหน้าวิตซีนะคะ เข้มข้นนะคะ มาร์กหน้าตัวนี้นะคะ หลังที่เรามาร์กหน้าไป สามสิบ นาทีนะคะ ผิวจะขาวกระจ่างใสนะคะ แล้วก็ผิวหน้านะคะ ละเอียดขึ้นรูขุมขนกระชับขึ้นทันทีเลยนะคะ ราคาถูกด้วยนะคะ ใครสนใจนะคะ ทัก inbox กันเข้ามาได้เลยนะคะ นี่หน้าตาแผ่นมาร์กก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อืม เป็นมาร์กหน้าที่เข้มข้นมากๆเลยนะคะ ใครที่มีปัญหาผิวแห้งกร้านนะคะ อยากแนะนำมากๆเลยนะคะ มาร์กแบบ มาร์กแล้วดีมากๆ อืม ถ้าคุณลูกค้าเอามาร์กแช่เย็นนะคะ แล้วมามาร์กนะคะ ก็จะยิ่งทำให้รูขุมขนนะคะ ละเอียดขึ้น ผิวหน้าก็จะยิ่งกระจ่างใสขึ้นนะคะ นี่ ชอบมากเลยค่ะ เพราะว่ามันเห็นผลจริงๆนะคะ ใครที่ผิวแห้งกร้านนะคะ แต่งหน้าไม่ติดนะคะ แนะนำให้มาร์กติดต่อกันนะคะ สามารถมาร์กได้ทุกวันเลยนะคะ ไม่เป็นอันตรายต่อผิวนะคะ นี่ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทิ้งไว้ประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ นี่ ใช้ดีจริงๆ ราคาถูกมากเลยนะคะ ซองละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นนะคะ ใครได้มาร์กนะคะ รับรองว่าติดใจแน่เลยนะคะ เพราะว่าแม่ค้านะคะ มาร์กแล้วติดใจนะคะ เลยเอามาขายนะคะ นี่ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ซองละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นนะคะ แนะนำเลยค่ะ ยิ่งมาร์กผิวยิ่งใสนะคะ สนใจสามารถทัก inbox กันเข้ามาได้เลยนะคะ